เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราล้างหน้าปกติสะอาดแน่ๆ ก็ไม่รู้ถูกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากทุกคนในการแบบทำความ clean หน้า แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าแบบหน้าเราสะอาดจริงไหมบนแผ่นสำลีนี้คือดีมากแนะนำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Capnutt อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้มาในหัวข้อที่ว่าคนตั้งคำถามเยอะมากจริงๆว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีในการ cleansing หน้าในการทำความสะอาดผิวหน้าให้แบบล้ำลึกขึ้นไปยิ่งกว่าในการใช้โฟมล้างหน้าทุกวัน เนื่องจากสมัยนี้มีแบบมลภาวะเกิดขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควัน PM 2.5 หรือด้วยประการใดก็แล้วแต่ทำให้แบบการล้างหน้าธรรมดาของใครบางคนอ่ะไม่ล้ำลึกไม่สะอาดจนแบบถึงขั้นสุดทำให้แบบก่อปัญหาตามมาได้เช่นสิวสิวอุดตันนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยมีคนถามเข้ามาเยอะมาก cleansing หน้าจำเป็นไหมสำหรับคนที่แบบไม่แต่งหน้า cleansing หน้าจำเป็นไหมสำหรับคนที่แบบใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป cleansing หน้าจำเป็นไหมสำหรับคนที่แบบแค่ใช้สกินแคร์ธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยจำเป็นไหม ก็เลยจะมาตอบคลิปนี้แล้วกันเพราะว่าตอบใน DM Messenger เยอะมากจริงก็ถ้าส่วนตัวบอกว่าจำเป็นมากๆในการ cleansing หน้าให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปล้างหน้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะการล้างหน้าปกติด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าอะไรก็แล้วแต่มันทำความสะอาดผิวหน้าได้ไม่หมดจดเท่า cleansing water ก่อนนั่นแหละก็เลยพูดตลอดว่าใช้ cleansing หน้า water นะใช้ micellar water ด้วยนะในการแบบ daily life daily routine ทั่วไปเพราะว่าบางคนอ่ะใช้แค่สกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดธรรมดาก็จริงใช่ไหม แต่ว่าบางครั้งสกินแคร์เหล่านั้นหรือว่าครีมกันแดดเหล่านั้นอ่ะมันตกค้างอยู่ในรูขุมขนแล้วเว้ยทุกคน มันก่อให้เกิดปัจจัยหลายๆอย่างตามมาอย่างเช่นสิวเป็นหลักเป็นต้น get ใช่ปะทุกคน get เหมือนเราใช่ไหมใคร get กดไลค์มารัวๆ ก็เลยวันนี้จะมาแบ่งชนิดผลิตภัณฑ์ product นู่นนี่นั่น ให้แบบทุกคนได้แบบพิจารณาว่าชีวิตของเราอ่ะเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ไหนมากที่สุดในไลฟ์สไตล์เราเนาะก็จริงๆผลิตภัณฑ์ในการดูแลความสะอาดผิวหน้าหรือว่าเป็นพวก cleansing หน้าเนี่ยมีอยู่หลาย type มากๆเลยในตลาดบ้านเรา เดี๋ยวเราจะดึงตัวหลักๆ เด่นๆที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ใช้เป็นอย่างดีมาพูดแล้วกันเนาะในคลิปนี้ก็อย่างเช่นมีพวก balm oil เจล micellar water หรือว่า cleansing water รวมไปถึงพวก milk แล้วก็พวกครีมด้วยเนาะนั่นแหละแต่ว่าวันนี้จะมาหยิบมาแค่บางตัวแล้วก็จะบอกว่าแต่ละชนิดอะใช้ยังไง แล้วก็วันนี้มีตัวหนึ่งเด็ดมากจะมาแนะนำต่อเพราะว่าตัวนี้เราใช้ตั้งแต่แบบมัธยมอะรู้จัก cleansing water เพราะว่าแบรนด์นี้เลยก็เดี๋ยวจะเอามาแนะนำเหมือนกันเพราะว่าแบรนด์นี้เด็ดมากต้องติดตามว่าแบรนด์อะไร คือแนะนำจริงๆเลยเอามาพูดเนาะก็อันแรกขอเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วกันเนาะสำหรับคนที่บอกสงสัยว่าใช้อะไรดีทุกวันนี้แต่งหน้าก็แต่งหน้าใช้ cleansing อะไรดีใช้ประเภทไหนดีนู่นนี่นั่นเยอะมากในท้องตลาดมันมี product แบบหลายลายมากๆเลย ก็ขอจำแนกไปทีละชนิดละกัน ซึ่งอันแรกที่เราจะพูดถึงคือจะเป็นเนื้อ balm แล้วก็เนื้อ oil เนาะทำไมต้องหยิบมาคู่กันทำไมต้องมาคู่กันเป็นชนิดแรกด้วยเพราะอะไรยังไง เราว่าเนื้อ balm กับเนื้อ oil เหมาะสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าจัดๆแต่งหน้าแบบหนักๆหรือว่าแต่งหน้าเป็น waterproof เลยนะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทำความสะอาด waterproof ได้ดีมากกว่า type อื่นๆ เพราะว่ามันเนื้อ base ด้วยความเป็น oil มีความมัน มันทำให้แบบเข้าไปซึมพวก makeup อะได้ดียิ่งกว่าทำให้หลุดได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่าเนื้อ balm what is เนื้อ balm ใช่ไหมคืออะไรไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเพราะว่ามันหาซื้อยากนิดนึงก็เนื้อ balm จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย เหมือนก้อนแบบขี้ผึ้งก้อนขาวๆนิดนึง ซึ่งจะบอกก่อนว่าเนื้อ balm แล้วก็เนื้อ oil วิธีการใช้มันจะแตกต่างจากพวก cleansing water นิดนึง มี step การใช้ 1 2 3 4 5 เพื่อให้แบบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นั้นๆน่ะ maximum ที่สุดแล้วก็ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเวลาใช้ก็วนๆอย่างเงี้ยบนเครื่องสำอางเลยกลับบ้านมาแล้วแบบโปะแล้วก็แบบถูเลย เนื้อ balm จะแตกตัวเป็นแบบเป็นเนื้อเหนียวๆเอ้ยเนื้อแบบลื่นๆทำให้แบบซอกซึมลงไปในพวก makeup waterproof ได้ดี แต่ว่าข้อเสียของมันคือวิธีการใช้บางคนน่ะใช้แล้วแบบเฮ้ยทำไมอุดตันทำไมถึงแบบมีสิวอุดตันขึ้น ก็จะบอกก่อนว่าวิธีการใช้ของมันนะต้องผสมน้ำอะไร1 2 3 4 5ถ้าใครสงสัยสามารถ DM มาถามเราได้เราจะบอกวิธีการใช้แบบละเอียดอีกทีนึง เพราะว่าวิธีการใช้ balm มันมีขั้นตอนทุกคน ไม่ใช่แค่ถูแล้วก็ล้างออก มันต้องแบบมีการลงน้ำมีการนู่นมีการนี่ก็แบบซับซ้อนนิดนึง เนื้อ oil ก็สมชื่อเลยคือเป็นน้ำมันนั่นเองทุกคนเป็นน้ำมันเป็น base น้ำมัน ก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน ก็จะเป็นเนื้อน้ำมันธรรมดาแหละ เนื้อจะมีเป็นน้ำกึ่งน้ำน้ำนะขอลองตรงนี้ เห็นปะจะมีความแบบเหลวๆแต่ว่าเป็นน้ำมัน อันนี้ก็ซอกซึมได้ดีเหมือนกันสำหรับคนเราเชื่อว่าคนที่แบบแต่งหน้าจัดๆหรือว่าลงเครื่องสำอางหลายๆชั้นน่ะรู้จักผลิตภัณฑ์ balm แล้วก็ oil เป็นอย่างดี เชื่ออย่างนั้นสำหรับคนที่ไม่รู้ก็นี่คือมาเปิดความรู้ใหม่สำหรับคนที่แบบไม่รู้จักผลิตภัณฑ์นี้มาก่อนในบนโลกใบนี้ว่ามีด้วยหรอ ก็นี่แหละ แล้วถามว่าจำเป็นใน everyday ไหม ถ้าไม่แต่งหน้าที่แบบหนักๆ ลงรองพื้นแน่นๆ ก็ไม่จำเป็นพวกเนื้อ oil หรือเนื้อ balm เลย ต่อไป type ที่ 2 เราเชื่อว่า type นี้คนรู้จักเยอะมากที่สุด คนสัมผัสเยอะมากที่สุด แล้วคนพูดถึงเยอะมากที่สุด นั่นคือพวก micellar water หรือว่าพวก cleansing water เพราะมันหาซื้อง่ายมากๆ คนที่แต่งหน้าแรกๆ หรือว่าคนที่จับผลิตภัณฑ์ line cleansing ก็จะรู้ว่าเป็นลายแรก ๆ ที่หยิบมาใช้หยิบมาลองกันคือพวกเป็นน้ำเนื้อ base น้ำนี่แหละ ก็วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำซึ่งตัวนี้ใช้มาตั้งแต่โอ้ยอย่างที่บอกต้นคลิปคือตั้งแต่มัธยมแล้วอะเราเข้ามาจับสกินแคร์เริ่มจับสกินแคร์เริ่มจับเมคอัพรีมูเวอร์เริ่มจับนู่นนี่นั่น จับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกในการหยิบ cleansing เวลาใครมาถามเราก็เอ้ยลองใช้แบรนด์นี้ดูก่อน เริ่มต้นดูก่อนเหมือนเป็นแบรนด์ starter kit ด้วยอะก็คือแบรนด์นี้เลยทุกคนถ้าได้เห็นไหมเอ่ย เห็นหน้าตาอย่างเงี้ยต้องรู้จักบ้างแหละถ้าใครอยากลองใช้พวก cleansing ก็คือต้องรู้จักเลยแบรนด์เนี้ยทุกคนพูดถึงคือแบรนด์ bioderma อะไรทุกคนไม่รู้จัก กดปิดคลิปเลยเราเล่นกลับมาก่อน ก็คือตัวนี้คือตัวอะไรยังไงบ้าง คือตัวที่เราใช้เป็นตัวอันดับต้นๆเลยนะ แบบแรก ๆ เลยอะ่ะ ก็คือ bioderma sensibio h2o ซึ่งจะบอกว่า line bioderma cleansing water มีอยู่หลายสีเหมือนกันนะ ประมาณ 3 สี ไม่ใช่แค่สีชมพูสีเดียว สีชมพูเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็ระคายเคืองง่าย เราเชื่อว่าผู้ชายหลาย ๆ คนไม่กล้าใช้ผลิตภัณฑ์แปลก ๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบเสี่ยงต่อการเกิดการระคายเคืองหรือรอยแดงใช่ไหมก็ตัวนี้แนะนำมากๆสำหรับผู้ชาย ไม่ว่าเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถใช้ได้เนาะกลัวระคายเคืองใช้แล้วสิวขึ้นหรือเปล่า เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนแบบผู้ชายก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ ที่กลัวการใช้และเกิดการระคายเคืองก็ตัวนี้ทำมาเพื่อบุคคลกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย แต่ส่วนฝาสีอื่นไม่ว่าจะเป็นฝาสีเขียวหรือฝาสีฟ้ามันก็มีเจาะจงเฉพาะ type อีกก็คือพวกฝาสีฟ้าเนี่ยก็จะช่วยแบบทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวคนผิวขาดน้ำเนี่ยก็ใช้สีฟ้าก็จะโอเค ส่วนฝาสีเขียวเนี่ยสำหรับคนเป็นสิว ผิวมันโดยก็ทำไมถึงพูดว่าเป็น type ที่คนใช้เยอะที่สุดคนรู้จักเยอะที่สุดเพราะว่ามันเป็นครอบคลุมแล้วว่าแบบครบจบในที่เดียวเพราะว่ามันก็ล้างเครื่องสำอางได้ล้างสกินแคร์ได้ล้างครีมกันแดดได้ล้างฝุ่นได้เช็ดได้ทุกอย่างคือเช็ดประมาณ3ครั้งก็สะอาดแบบหมดจดนะทุกคน PM 2.5 คือหลุดมาแบบติดมาเลยแบบเราจะเห็นเลยว่าเวลาเช็ดที่นึงอะดำติดมาตรงนี้เลยทุกคนถึงแม้ว่าคุณออกไปแค่แบบเซเว่นหน้าปากซอยกลับมาเช็ดมันก็ดำเว้ยทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยมลภาวะมันเยอะมากจริงทุกคนแนะนำให้ใช้ cleansing water ทุกวันก็ดีถ้าออกไปแบบนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่าอยู่บ้านก็จำเป็นเหมือนกันนะเพราะว่ามันวันวันหนึ่งแบบนอนคลุกอยู่บนที่นอนเนี่ยก็จำเป็นเว้ยบางคนมองข้ามอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมสิวขึ้นไม่ได้ไปไหนเลยบางครั้งคุณแบบขลุกอยู่บนที่นอนหน้าแบบกลิ้งไปกลิ้งมา get ใช่ปะมันแบบฝุ่นมันเยอะอะก็ตัวนี้เช็ดมันจะแบบทำความสะอาดได้แบบล้ำลึกมากๆทุกคนก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยเนาะว่ามันล้ำลึกยังไงก็สมมติว่าอันนี้จะ test กับเครื่องสำอางแล้วกันจะได้เห็นชัดๆเนาะเห็นสีชัดๆเลยก็สมมติว่าคนถามว่าเฮ้ยพี่มันลบเครื่องสำอางได้จริงหรอเป็นน้ำแบบน้ำอะไรนี่อะไรเงี้ยมันคือน้ำวิเศษทุกคนนะแบบอมตะตำนานตัวเนี้ยใช้ง่ายมากๆเห็นจุกปะแค่เอานี้มาแล้วแบบกด ทุกคนมันขึ้นมาแล้วเว้ยมันง่ายมากแบบ easy life มากสมมุติว่าอะสมมติเป็นฝุ่นเป็นเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่เช็ดจะออกไหมเดี๋ยวทำให้ดูสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นี้ ทุกคนนี่แค่ทีเดียวแทบหมด หมดจดนี่ไง หายปิ๊งราวกับผิวหน้าที่สดใสเหมือนตูดเด็กนี่คือวิธีการใช้ cleansing water หรือว่าใครๆเรียกว่า micellar water เนาะก็คือใช้สำลีทั่วไปนี่แหละเช็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่าหน้าสะอาดแค่ไหนหน้าสะอาดหรือยังถ้ายังไม่สะอาดมันจะมีฝุ่นติดมาแบบนี้หรือว่าคราบเครื่องสำอางติดมานี้เช็ดจนกว่าแบบสะอาดหลักๆก็ประมาณ3ครั้งอ่ะก็สะอาดแล้วเว้ยทุกคนหลังจากนั้นก็ไปล้างหน้าปกติแล้วก็อาบน้ำปกติก็ได้อย่างเงี้ยเราจะมั่นใจขึ้นไปอีกว่าหน้าเราสะอาดแน่นอนสำหรับบางคนที่แบบไม่เคยใช้ micellar water มาก่อนใช่ไหมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราล้างหน้าปกติอะสะอาดแน่ๆก็ไม่รู้ถูกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากทุกคนในการแบบทำความ clean หน้าแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าแบบหน้าเราสะอาดจริงไหมบนแผ่นสำลีนี้คือดีมากแนะนำก็พูดถึงตัวนี้ต่อดีกว่าสำหรับคนที่แบบเฮ้ยสนใจเริ่มสนใจอยากลองใช้ดูตัวนี้มันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างเนาะจากที่บอกคือมัน clean ได้แบบค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆแล้วก็ผิวบางใช้ง่ายใช้ได้แล้วข้อที่สำคัญอันนึงคือเขาบอกว่าตัวนี้เขาเคลมเลยนะว่ายิ่งใช้ใช้ไปแล้วอ่ะคนที่แบบผิวแพ้ง่ายผิวไม่แข็งแรงใช้ใช้ไปผิวจะแบบเริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มไม่ค่อยแพ้อะไรนี่คือข้อดี Amazing น้ำ cleansing วิเศษป่ะทุกคนนี่คือ type ที่2เนาะต่อไป type ที่3จะเป็นพวกเจลเลยดีกว่าเราจะไม่พูดถึง milk หรือครีมนะเพราะว่าเห็นได้น้อยในตลาดมีแค่กลุ่มบางคนเท่านั้นที่ใช้เป็น milk กับครีมเนาะเราพูดถึงเจลแล้วกันมีคนเริ่มจับมาใช้บ้างแล้วแหละเนื้อเจลเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆ micellar แต่ว่ามันจะเป็นกับเป็นก้อนดึบๆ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 มากกว่าเนื้อมันจะเหมือนน้ำเห็นปะแต่ว่ามันจะแบบมีความแบบ เกาะตัวกันมากกว่าหนึบมากกว่าดึงๆมากกว่าประมาณนั้นเหมาะยังไงเหมาะกับวันที่บันอยู่บ้านชิลๆไม่ไปไหนชิลจริงๆอ่ะเน้นว่าชิลจริงๆใช้แล้วจะสบายผิวมากแต่ว่าถามว่าทำความสะอาดได้มากเท่า micellar ไหมในส่วนตัวเราคิดว่า micellar สะอาดกว่าครอบคลุมกว่าจบกว่าเพราะว่าเคยใช้แล้วเครื่องสำอางเนี่ยอาจจะต้องนวดหน้าหน่อยแต่ว่าพวก micellar คือเช็ดแล้วไปเลยไง get ปะมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงนี้ถ้าจะเอาครบจบในที่เดียว micellar water พวกเนี้ยจบกว่าถ้าเราแนะนำนะ แต่ถ้าคุณอยากลองมีหลาย ๆ ตัวใช้ในแบบหลาย ๆ โอกาสก็ได้ แต่งหน้าหนักใช้ oil ก็ได้ โอเค นี่คือ3 type ที่เราเอามาแนะนำง่าย ๆ นะ แต่ว่าถ้าใครมีตัวไหนที่แบบเยอะกว่านี้อยากรู้มากกว่านี้เป็น milk อยากลองเนื้อ milk อย่างเงี้ยก็สามารถ DM มาถามมาได้ว่าแบรนด์อะไรดีเป็น milk milk ก็จะแบบเป็นน้ำนมทุกคนมานวดหน้าอะไรเงี้ยก็ cleaning หน้าได้เหมือนกันอาจจะมีพิธีรีตองนิดนึงในการใช้ milk ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวจะมาสรุปทั้งหมดว่าตัวไหนอะไรยังไงคุ้มสุดเนาะสำหรับคนที่ยังงงอยู่เอ๊ะไปทางไหนดีหรือว่าอะไรยังไงดี ถ้าสรุปเลยนะ ในส่วนตัวเราที่เราใช้มาทุกๆ แบบทุกๆสไตล์แล้วอย่างที่บอกคือ ถ้าเราจะเอาคุ้มครบจบอยู่ที่เดียวเพราะว่าเรามีการแต่งหน้าบ้าง มีการใช้ครีมกันแดดด้วย แล้วก็อยู่บ้านชิลๆด้วย micellar water ตอบโจทย์สุดไม่เชื่อไปถามเพื่อนๆ หรือว่าคนที่รู้จักก็ได้ เขาจะตอบมาเหมือนกันว่าเป็น micellar water ที่แบบง่ายที่สุดอะเออเพราะแบบล้างเครื่องสำอางได้อย่างที่บอกได้หมดเลยครบอะสำหรับ micellar water ถ้าคนอยากได้แบบไซส์นี้เลยไซส์ใหญ่เท่าหน้าปาหัวหมาแตกตายเลยคือหัวแตกแน่ๆ ไซส์เนี้ยเป็น limited edition ครบรอบ 25 ปีของ bioderma เนาะเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยทุกคนสำหรับตัวนี้ถ้าคนอยากได้ไซส์นี้ใหญ่ประมาณ 850มิลลิลิตรเลยนะ มีโปรโมชั่นวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ คือราคาในโปรโมชั่นเนี้ยราคามันจะ drop ลงมาที่ 1,069 บาท เท่านั้นเองทุกคนจาก 1,600 เกือบ 2,000 ลดลงมาแบบพันต้นๆอย่างเงี้ยคือแบบคุ้มมากคือใช้ไปเลยแบบหลายเดือนมากไม่ต้องซื้อแบบไซส์เล็กๆ คือเก็บตังค์ให้ครบแบบพันกว่าบาทแล้วแบบใช้ไปเลยแบบถึงปีก็ว่าได้อะคุ้มมาก เราก็บอกว่าถ้าใครซื้อในช่วงเนี้ยแถมกระเป๋าหน้าตาแบบนี้ทาดาน่ารักมากของ bioderma Sensibio เนี่ยเป็น Cutie Bag เนาะฟรีไปเลยทุกคน 350 บาทจำนวนจำกัดนะ ถ้าใครอยากได้อันเนี้ยคือต้องแย่งกันซื้อนิดนึง ใครสนใจอยากได้จริงๆเดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างไว้ให้เนาะเป็นของ Konvy สามารถเข้าไปคลิกแล้วก็ซื้อได้เลยทุกคน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับกลัวซื้อผิด bioderma หน้าตาแบบน่าเชื่อถือได้ประมาณนั้น ก็ครบ 25 ปี ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมายาวนานจริงๆสำหรับแบรนด์นี้คือแบบเป็นแบรนด์แรกที่เราหยิบมาเป็น cleansing water ขอบคุณที่ได้มาเจอกัน แล้วก็อยากให้อยู่ต่อไปนานๆกับเรานะจ๊ะใครมีคำถามเกี่ยวกับพวก cleansing ประเภทไหนทั้งหมดอะไรยังไงสามารถ DM มาถามเราได้ข้างล่างว่า oil ยังไงเลือก oil ยังไงเลือก balm ยังไงเลือก cleansing ยังไงสำหรับคนที่แบบสงสัยหรือว่ามีคำถามอยู่สามารถ DM มาถามได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Messenger IG ทุกทางสามารถถามได้เพราะเราตอบค่อนข้างที่จะหมดอยู่แล้วแหละ ถ้าถามเรื่องสกินแคร์นะ ก็นี่แหละทั้งหมดเกี่ยวกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ Line Cleansing ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่แบบสับสนอยู่เนาะ บ๊ายบาย